สักครั้งในชีวิตนะคะ ต้องได้ขึ้นรถไฟไปเที่ยวค่ะ เที่ยวไปเรื่อยกับไอ้วันนี้พาขึ้นรถไฟด่วนพิเศษ อุตราวิถีกรุงเทพเชียงใหม่ ไอ้จองผ่านแอปเป็นเดือนเลยนะคะ ได้ตั๋วมาในราคา หนึ่งพันสามสิบแปด บาท พามาชมด้านในค่ะ เบาะจะเป็นสีแดง แล้วเขาก็จะมีน้ำให้นะคะ คนละขวดค่ะ แล้วก็มีโต๊ะนะคะ ให้ปรับขึ้นแบบนี้ได้ ประมาณ สิบ นาทีก็จะมีเจ้าหน้าที่ขึ้นมาตรวจตั๋ว นี่ค่ะ เริ่มออกเดินทางกันค่ะ ไอ้เริ่มเดินทาง สิบแปดนาฬิกาสี่สิบ นาที จากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์บนรถไฟก็จะมีเครื่องดื่มขายด้วยนะคะ ไอ้จัดมาเป็นไฮเนเก้นศูนย์เปอร์เซ็นต์ค่ะ no แอลกอฮอล์นะคะ พอประมาณ สองถึงสาม ทุ่มนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ มาจัดที่นอนให้ ของไอ้เลือกเป็นเตียงด้านล่างค่ะ พี่เจ้าหน้าที่จัดเก่งมากชำนาญสุดๆ พอถึงเวลานอนก็จะปิดม่านแบบนี้ค่ะ ข้ามโซนไปอีกโบกี้ไม่ได้นะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำทุกโบกี้ค่ะ พามาดูห้องน้ำกันค่ะ สะอาดนะคะ ไม่มีกลิ่นเหม็นถือว่าโอเคเลย ไม่ทันไรก็เช้าเลยค่ะ จะมีเจ้าหน้าที่มาปลุกตอนหกโมงกำหนดเวลาถึงเชียงใหม่เจ็ดโมงสิบห้านะคะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆของไอซ์นะคะ รถไฟแบบตู้นอนต้องมาลองกันค่ะ